ตัวนี้เป็นสีเอ่อโอรสค่ะ โอรสก็จะแบบเป็นสีนวลๆครีมๆสีโอรสเบาๆ จะเป็นแขนผีเสื้อสองชั้นแบบนี้นะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม จะเป็นรุ่นปีกบัตเตอร์ฟลายผีเสื้อค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาต ใส่หุ่นให้ชมนะคะ ขออนุญาตไม่ใส่กระโปรงแล้วกันนะคะ เพราะว่ากระโปรงอาจจะทำให้แบบว่าใช้เวลาในการเลื่อนหุ่นโมเดลค่ะ แล้วเราสามารถจินตนาการได้ว่าสีที่เราใส่อยู่เนี้ยค่ะ ถ้าไปเป็นอาภรณ์ประดับบนกายของท่านแล้วนั้น จะสวยงดงามปานใดนะคะ จะสวยงดงามปานใด สวัสดีค่ะ นี่ก็จะประมาณอารมณ์นี้นะคะ แล้วก็เราก็อาจจะมีสร้อยสวยๆใส่ให้ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะแบบว่า งามนะคะ อันนี้อกห้าสิบนะคะ สามารถสั่งได้ค่ะ เอ ศูนย์ ศูนย์ สาม สีจริงของเขานะคะ จะเป็นสี สีจริงของเขานะคะ จะเป็นสีโอรสค่ะ สีโอรสนะคะ นี่ ดอกใกล้ๆอันนี้เป็นดอก limited นะคะ แล้วก็ตัวใหญ่จะเป็นสีเงินค่ะ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ขึ้นช้ายังไง เดี๋ยววิไลทยอยอ่านนะคะ แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วาสนา สวัสดีค่ะ